เผยดีไซน์ใหม่ Nothing Phone สาม เอ มาพร้อมปุ่มกล้องใหม่ ทาง Nothing ยืนยันแล้วครับว่าเตรียมที่จะเปิดตัว Nothing Phone สาม เอ Series ในวันที่ สี่ มีนาคมนี้ ซึ่งช่วงนี้ก็เริ่มมีทีเซอร์เผยออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ล่าสุดก็ได้มีภาพใหม่เผยมาถึงดีไซน์ของปุ่มกล้องออกมาด้วยครับ จากภาพจะมีเพียงปุ่มกด สอง ปุ่ม ซึ่งเดาได้ว่าปุ่มเล็กด้านล่างนั้น จะเป็นปุ่มกล้องที่สามารถกดเพื่อเข้าถึงแอปกล้อง และกดเพื่อถ่ายภาพหรือวิดีโอได้ทันทีเช่นกันครับ ตามรายงานก่อนหน้านี้ระบุว่า Nothing Phone สาม เอ จะเน้นไปที่การถ่ายภาพเป็นพิเศษ เพราะรุ่นนี้จะมีกล้องหลัง สาม ตัวที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์เทเลสองเท่าความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล และกล้อง ultra wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ด้านสเปคอื่นๆ คาดว่าจะมีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด หกจุดแปด นิ้ว Full เอช ดี Plus ใช้ชิป Snapdragon เจ็ด เอส Gen สาม ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว สี่สิบห้า วัตต์